รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับ ธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ป
ฉันไม่เห็นว่าเธอจะมีอะไรที่ดีกว่าฉัน
แต่ฉันก็ไม่ชอบเธอเหมือนกัน ไม่เห็นอะไรดี
ไม่เคยมีเวลาจะมาทะเลาะกันเพื่ออะไร ต่างคนต่างไปก็ดี
นะ เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหรก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า เธอกับฉันไม่เคยจะยอมให้กันคงไม่มีวันหรอกให้ฉันยอมแพ้ไม่มีทาง
ถ้าเองขายที่แล้วเองจะเอาที่ไหนซุกหัวนอนกันวะฮะ
คุยกันหนุกๆเท่านั้นแหละผู้ใหญ่
คุยหนุกๆขายที่ขายนาเอาเงินไปซื้อรถ <laughs> แล้วทีนี้พอเงินหมดแล้วก็นะ ต้องไปอาศัยวัดอยู่กันละ
ว่าไม่รู้ว่าไม่เห็นอะไรทั้งนั้นว่าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ป้าเป็นไรอ่ะ ผีเข้าเหรอ
เฮียแกจะพูดเรื่องผีทำไม ฉันกลัวนะ
ไปปิดประตูร้านวันนี้ว่าไม่ขายของ
ไม่ขายของ
ป้าแกต้องป่วยหนักแน่เลยอะเฮีย
เออ ร้อยวันพันปีไม่เคยปิดร้าน ป้าเป็นไรวะ หาหมอไหม
วัวบอกว่าให้ไปปิดร้านหรือก็ไปปิดสิวันนี้มีใครมาหาวัวนะวัวไม่หาวัวไม่อยู่เข้าใจไหม
อืม เข้าบ้านประหลาดอยู่นะ ทำไมชาวบ้านมันถึงได้ รู้เรื่องว่าไอ้ปืนของพวกมันน่ะแพงกว่าปืนของชาวบ้าน
น่ะ เอ็งไม่รู้เลยว่าไอ้ไฝ ข่าวลือน่ะ ข่าวลือ ก็คือความจริงที่มาถึงก่อนเวลาอันควรไง นั่งก่อน
เออ เออ ข่าวลือ อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นที่ลือว่าที่เนี่ย มีแร่ทองแดงก็จริงนะสิ
จริงครับลุงผู้ใหญ่
ฮะ นั่นไง มิหน้าเราข้าถึงได้เห็นไอ้ไอ้พวกในหน้าค้าที่มาเดินซื้อที่นากันให้ควักเลย
มีข่าวว่ามีการสำรวจพื้นที่โดยใช้ดาวเทียมครับ และคาดว่า จะมีสายแร่ทองแดงอยู่ในพื้นที่ของบ้านเรา
ทำให้มีการกว้านซื้อที่ดินครับ ผมมองว่าถ้าใครได้ที่ดินตรงนี้ไปคงจะรวยมหาศาล เพราะว่าทันทีที่มีการอนุญาตให้ทำเหมือง ราคาที่ดินจะพุ่งขึ้นสูงทันที
ที่ไหนมีผลประโยชน์ ที่นั่นก็มีความโลภ
แล้วเมื่อคืนข้าได้ยินเสียงปืนพวกเองรู้เรื่องบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อคืนนี้มีคนบุกเข้าไปในบ้านครับ มันตั้งใจจะฆ่าเจ้าจอม แต่โชคดีที่คุณหนูมาเห็นเข้า
อ้าวเฮ้ยแล้วไม่เห็นมีใครบอกข้าเลยวะ
ผมไม่อยากให้มีข่าวแพร่ออกไปว่าเจ้าจอมอาจจะรู้เรื่องว่าใครเป็นคนฆ่าลูกนาออด กลัวเจ้าจอมจะเป็นอันตรายนะครับ
จริงครับ ขนาดเมื่อคืนผมตามมันไปติดๆยังพลาด ก็แสดงว่ามันต้องรู้จักพื้นที่นี้ดีพอสมควร
นั่นน่ะสิ มิน่า ชาวบ้านถึงลือกันให้แซดเลย เฮ้ยหรือว่า เมื่อเช้าไอ้เสงมันจะเข้ามาสืบข่าววะ
เท่าแก่เสียงเข้ามาเมื่อเช้านี่เหรอครับ
ไอ้เสงน่ะ มันเข้ามาหาข้าเมื่อวาน นั่งคุยอยู่ด้วยกันจนเย็นย่ำ
เท่าแก่เสง
อะไรก็เองกันวะเนี่ย
เมื่อวานผมเจอเท่าแก่เสงก่อนที่จะเข้าไปในบ้านครับ
พอเกิดเรื่อง เท่าแก่เสงต้องเห็นมันแน่ๆ
เฮ้ยเดี๋ยวดิรอด้วยโอ้ย โอ้โห
จะทำอะไรไม่ได้เตรียมสังขารเอาไว้เลยไอ้ไฝเอ้ย
โอ้ยหยอกเลย
คิดว่ายังหนุ่มๆหรือยังไง
หยอกเลยหลัง โอ้ โอ้ย โอ้ย
ป้าไม่ต้องการพบใครทั้งนั้น
ผมอยากสอบปากคำเถ้าแก่เสงครับ
งั้นก็เอาหมายมาดิครับ อย่าคิดนะว่าเป็นตำรวจแล้วจะข่มขู่ประชาชนได้อะ ผมเรียนมาผมรู้
เฮีย ให้พี่เทพกับคุณตำรวจเข้ามาเถอะ
หรือรู้ไหม ว่าเขามาหาป๊าเพราะอะไร
ไม่รู้ แต่ฉันเชื่อว่าพี่เทพกับผู้กองไม่ได้มาร้ายหรอก
แต่ป๊าไม่ต้องการให้ใครเข้าพบ
เอาน่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราขัดคำสั่งป๊า เอาเถอะเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
เฮ้ย
ขอบใจมากนะเขียวเสวย
ให้ฉันได้ไถ่โทษบ้างเถอะนะ ตามเข้ามาเลยค่ะ
โอ้ มันได้อย่างนี้นี่น้องกู เห็นผู้ชายดีกว่าพี่
ป๊ามีคนมาหา
กูบอกแล้ว กูไม่พบใครทั้งนั้น
ผมเองครับเท่าแก่เสง
หรือว่าทำไม
ผมอยากทราบว่าเมื่อวานเท่าแก่เสงเข้าหมู่บ้านตอนกลางวันใช่ไหมครับ
หรือรู้ได้ยังไง
หลวงตาผาดบอกพวกผมครับ
กูว่าไปวัดอ่ะกูไปคุยกับพระมันผิดกฎหมายข้อไหนฮะอย่าไปยุ่งกับวัด
เรามาดีนะครับเท่าแก่ ผมอยากจะมาขอข้อมูลจากเท่าแก่ เมื่อวานนี้เกิดเรื่องขึ้นตอนกลางคืน หลังจากที่เท่าแก่เจอพวกเราแล้วเจอใครอีกไหม
เรื่องนี้สำคัญกับพวกเรามากนะครับ ถ้าเท่าแก่ให้ข้อมูล ผมสัญญาจะปิดเป็นความลับ
ถ้ามึงปรีปากพูดถึงเรื่องวันนี้แล้วก็ กูจะฆ่าล้างโคตรมึง
ไม่พูด
ทั้งไอ้ฟ้านั่น และอีนางเขียวเสวยด้วย
ไม่พูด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 
ไม่เชื่อก็คอยดู
เอาเขียวตัวไหว หรือมาตำรวจกลับไปเลยวันนี้ไม่อยากพบใครว่าไม่สบาย
กับ
ไปเลย
คุณตำรวจ
บอกแล้วไงว่าป๊าไม่ต้อนรับ วันหลังก็ไม่ต้องมาอีกนะ
เฮียพูดดีๆก็ได้
ทำไม ต้องให้พูดดีขนาดไหน
ขอโทษแทนป๊าด้วยนะจ๊ะ ตั้งแต่ป๊ากลับมาจากหมู่บ้าน ป๊าก็เป็นแบบนี้แหละ
งั้นเหรอ แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าไปเจอใครที่ไหนยังไง
เปล่านี่ พอกลับเข้ามาก็เข้าห้องนอนคุมโปง สั่งให้ปิดร้านไม่อยากเจอใครทั้งนั้น มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอก ขอบใจมากนะเคียวเสวย
ให้ฉันได้ตอบแทนพี่บ้างเถอะ ขอโทษนะ ที่ฉันเคยทำเรื่อง น่าอายแบบนั้น
ช่างมันเถอะ เรื่องมันผ่านไปแล้ว อย่าไปพูดถึงมันอีกเลย พี่ไปก่อนนะ
เป็นยังไง ทำดีแค่ไหนผู้ชายเขาก็ไม่เอา สุดท้ายก็ นก
มันเรื่องของฉันเฮียไม่เกี่ยว แล้วเฮียล่ะทำเลวแบบเนี้ยผู้หญิงเขาเอาหรือเปล่า ก็นกเหมือนกันนั่นแหละ
อัวเลือกเว้ย อัวเลือกได้ต่างหาก
นี่มันอะไรกันคะพี่ทัศน์
ก็บริษัทของคุณป้าเนี่ยลงทุนกับหุ้นต่างประเทศ แล้วตอนนี้เศรษฐกิจของต่างประเทศมันก็ซบเซา
แต่นี่ตั้งห้าสิบล้านทำไมปล่อยให้มันยืดเยื้อมาขนาดนี้ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันต่อคะ
นกรมอบอำนาจจัดการให้พี่ แล้วพี่จะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
หมายความว่ายังไงคะ มอบอำนาจให้พี่ทัศน์ แล้วนี่มันจะหายไปได้ยังไง นกรไม่เข้าใจอ่ะ
พี่รู้ ถ้าพี่บอกให้นกรแต่งงานกับพี่ นกรก็คงลำบากใจ แต่ถ้านกรยังเชื่อใจพี่อยู่ เซ็นมอบอำนาจให้พี่เถอะนะ พี่จะจัดการเคลียร์หนี้ทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วยตัวเอง เชื่อพี่เถอะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วในเวลานี้
แต่นกรคิดว่ามันไม่ยุติธรรมกับพี่ทัศน์ค่ะ ในเมื่อหนี้ก้อนนี้มันเป็นหนี้ของบริษัทคุณแม่
พี่ทำทุกอย่างเพื่อนกร ก็เพราะว่าพี่รักนกร นกรไม่รู้เรื่องไงคะว่าพี่รักนกรคนเดียวเท่านั้น แล้วก็รักมาตลอด เป็นเพราะไอ้ธัญเทพนี่ใช่ไหม ตอบพี่มา
ใช่ค่ะ นกรรู้แล้วว่า พี่เทพคือคนที่นกรจะพึ่งพา แล้วก็ฝากชีวิตไว้ด้วย ขอโทษด้วยนะคะพี่ทัศน์
พี่เข้าใจแล้ว ขอให้นกรมีความสุข กับสิ่งที่เลือกก็แล้วกัน
สนับสนุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชันใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม
นกรก็ไม่สนใจผมแล้ว
แค่ผู้หญิงคนเดียว ที่เขาไม่รักแก
กังวลเรื่องหนี้เหรอ
เปล่าค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นคง ตกใจถ้าเป็นลม ที่อยู่ๆเป็นหนี้ตั้งห้าสิบล้าน
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก